ผมได้คลุกฝุ่นกับซอมบี้ตัวที่สอง เพราะผมหยิบอาวุธอีกอันไม่ทัน ผมไม่น่าได้ใจมากเกินไปเลย ผมใช้แรงที่มีทั้งหมดถีบซอมบี้ตัวนั้นให้กระเด็นออกห่างจากตัวผมไป ผมใช้จังหวะนี้หยิบท่อเหล็กออกมา แล้วฟาดไปที่หัวของซอมบี้ตัวนั้นอย่างรุนแรง ผมหวดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนผมมั่นใจว่ามันแน่นิ่งไปแล้ว ดีนะ ที่พกเจ้าท่อเหล็กมาด้วย ไม่งั้นผมแย่แน่ ผมเช็คร่างกายของตัวเองไม่มีรอยบาดแผลอะไร ผมได้เดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ ผมได้มุ่งไปที่หอก แล้วดึงออกมาจากหัวซอมบี้ตัวแรก ตอนนี้ผมได้เข้าตีปั๊มน้ำมันแห่งนี้ได้สำเร็จแล้ว ผมได้เริ่มทำการค้นหาอาหารในร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่ผมเจอน้ำโซดา3กระป๋อง ปลากระป๋อง2กระป๋อง เกลือ1ขวด พริกไทย1ขวด และที่เซอร์ไพรส์สุดๆ ผมได้เจอเนื้อกระป๋องกระป๋องใหญ่1กระป๋อง กระป๋องกระป๋อง <laughs> แล้วก็ขวดน้ำเปล่าอีก5ขวด แต่มันไม่มีน้ำนะ ผมได้รีบใส่เข้าไปในกระเป๋าทันที อย่างน้อยก็ได้เสบียงเพิ่ม ค่อยคุ้มค่าแรงหน่อย ผมเหลือบไปเห็นชั้นวางนิตยสาร บนชั้นมีนิตยสารการซ่อมบำรุงรถยนต์และมอเตอร์ไซค์กับนิตยสารไฟฟ้า เยี่ยมเลย